สวัสดีนะคะทุกคนวันนี้ก็พบอะไรเช่นเคยนะคะ วันนี้ก็เป็นเวลา3 ทุ่ม ก็4 ทุ่มพอดีนะคะ เพิ่งกลับมาจากขายของนะคะทุกคนก็เดี๋ยวเราจะมาดูเด็กๆ จะมาดูกันเด็กๆกันนะคะ ว่าเขาจะมีพฤติกรรม ยังไงนะคะ ในการที่เราไปทั้งวันเลยนะคะ จ้าเอ ไปไหนกันน่ามานี่ โอ้โห โอ้โหดีใจดีใจดีใจพี่โคดีใจพี่โคดีใจ โอ้ยโอ้ยโอ
น้องฟีฟ่า
้ คิดถึงกันไหม
ใช่คิดถึงมามีอะป้า
โอ้
คิดถึงมามีอะป้าแต่ถ้าแม่ลงมานอน้เนี่ย
โอ้ยายคิดถึงกันไหม โอ ใครฉี่หรือเปล่า
ไป นู่นนู่นน้อง
ใครฉี่หรือเปล่า
ป้าน้องอยากขึ้นเตียงไฟก็ไม่มี
โอ้ โอ้โหโอ้โหลีลีลีฟีฟ่ามาอึ๊บอึ๊บโอ
โอ้ หาแม่มา
้
โอ้ไป
ดีใจดีใจดีใจโอ้
ดีใจดีใจโอ้
พ่อกับแม่ไปทั้งวันเลย
โอ้
โอ้ดีใจ เหมือนไม่เจอมา10 ปี
ดีใจอ่ะ
อุ้ยคุณน้องลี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 โอ้ มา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 ขึ้นมา อึ๊บ อึ๊บไป โอ้โห โอ้โหโอ้โหโอ้โห
เธอ
อะไรอะ
ลูก
ฮะ
ต้องเปิดกลิ่น
ปากเหม็นไงฟีฟ่ามึงอะ
อืม เฮ้ยยายชัก
อะไรอะ อุ้ยฟีฟ่า
ยายชักแล้ว
ฟีฟ่า โอ้ดีใจกันใหญ่เลยโอ้โหกินขนมไหมกินขนมไหม
กินหนมไหม กินหนมไหม
กินขนมไหมหุยหุยพิสูจน์กินพิสูจน์กิน
กินหนมไหม
หนมหนม
ไปอะไรแม่ไม่ได้ไปอุ้มใครเลย
หนม
ไปดมกลิ่นป้าเธอได้ไปจับสีบาวอ่ะ
หนม ไม่ได้ไปจับหมาที่ไหนเลย หืม หุย ยาย โอ้โหโอ้โห
อุ้ย
ฟีฟ่าดื้ออะ
เราไปอาบน้ำก่อน
ดีใจดีใจ ดีใจดีใจ นี่พี่โค
นิ่ง
ดูยายทำ ฟี่เป็นไรอ่ะ เขาจะเอาอะไรหรือเปล่าฟี่อ่ะ
นิ่ง
นิ่งเดี๋ยวนี้เลย
หยุด
หยุด หยุด หยุด
หยุด
หืม หืม
ร้อนไหม
ร้อนไหม โอ้โหโอ้โหโอ้โห
ไปเที่ยวเปล่า
ยายจะลงแล้วยายจะลงแล้ว
ไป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 ลูกไปหลังบ้านกัน ไปน้องโคจะทะเลาะกับตุ๊กตาแล้วนู่น
เออดิ น้องลี มามามาพอแล้ว มามาโค โค โคเป็นไรอะ
เหลือเรียกมันมาเล่นตุ๊กตาอยู่
โคมันคึก อ๋อไปเอาคาบตุ๊กตามาไปเอาตุ๊กตามา
ไปตุ๊กตามา
ไปเอาตุ๊กตามาไหน ไหน ไหนตุ๊กตา นี่ โอ้โหไปเข้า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 ไปในห้องเร็ว
ไปเร็ว
เร็ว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 
ขโมยจีโน่มาเอ้า
เนี่ย คาบดิตุ๊กตาเนี่ย ขอได้ไหมอะ เอาว่า
ไปเลย เปลี่ยนแค่นี้
ไป นี่โอ้โหเป็นไงนี่ไหวพริบดีครับ <laughs> ไปอาบน้ำแล้วไปอาบน้ำนะโค
หอบแล้ว
หอบแล้ว
ไม่จะไปข้างนอกแล้วนุ่น
ไม่ไปอ่ะ
ไปดีกว่าเดี๋ยวแม่ปล่อยเองไม่ไปพ่อไม่ให้ไป
เออไปไปไปปล่อยเด็กวิ่ง ปล่อยเด็กวิ่งเร็วไป โอ้ พี่โค
ตัวฉี่
พี่โคฉี่ โคมานี่แล้วเร็วมา
เดี๋ยวค่อยให้กินขนมทีหลัง
เออ ลมแรงมาก ขอจบคลิปกันเพียงเท่านี้นะคะบ๊ายบายไว้เจอกันคลิปหน้าจ้า